เอาหนึ่งเอาเลย
นี่นะครับ คุณแม่นางฟ้าหาตะกร้าครับผมของพรรษาเด้อ ทายพรรษานะ อ่าน้องพรรษากันได้กินแล้วนะครับเนาะหาตะกร้าเนาะ หลังจากที่เมื่อวาน คุณแม่เข้ามาบ่ทัน อยู่ อยู่ตำอูครับ ว่างอู สีแดงเนี่ย โอ้มาไปป้อน โอ้ยต่างมากป้อนเลย อ่าโอเคครับ ห้าตะกร้า ของวันจันทร์
ครับอ่ามาเยี่ยมนะครับผม
น้องอีหยังตอนนี้
แม่น้ำเมยนะครับ
เออน้ำเมย แม่น้ำเมย
มี แม่น้ำเมยนะครับมี
แม่น้ำเมย
เอฟ ซี นะครับมาเยี่ยมแม่น้ำเมยนะครับ
มาสองรอบแล้วจ้า
มาสองรอบแล้วนะจ๊ะ
รอบแรกได้กล้วยรอบนี้ได้ข้าวโพด
ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับ
เอาทีละอัน
ที่มาเยี่ยมน้ำเมยนะครับมาเป็นกำลังใจให้พ่อควานนะครับผม ดีใจมากๆครับผม ที่
น้ำลายไหล
แม่ๆมาเยี่ยมนะครับผม
น้ำลายไหล
ถอยถอยถอย ถอยถอยครับถอยครับ ถอยครับ ถอยกลับมา ถอยกลับมา
โอ้ยขี่เงินสั่งขี่แตกเลย
พูดเลย ชอบกูเรียนชากีตาร์นะ
ปึ๊บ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 
มาเร็วเมยมากินเลยกินเลยกินเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลย ปล่อยซะ
มา มามาเอามาโอ้เขียนละ เขียนละเขียนละ เขียน เป็นเขียดเอามาเอาโอ้ เราเขียนเอาเอาเอา เอาเอาเอา อู้อู้เอาโชว์ให้ไหม
ไม่โทษจัง เนี่ย
เอา
จับเอาเอา
ให้แนวใจของมันวะ
เอาออกไม่ค่อย
มันแตงโมเพิ่นได้กิน
กินเมิดครับผม
โอ้คนนี้อันเสบียงตุนไว้อยู่
เมิดแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เอามาเอามาหาสิบหน่วย
ก็มี
เก็บออเดอร์พอ
ใส่อยู่ใส่ล่ะ
นี่เก็บออเดอร์
โอ้เก็บเลยครับผมสิเก็บเองดอกบ่เป็นหยังครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ
เออจ้าขอบคุณจ้า
นะครับผม ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี นะครับอ่าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
สาธุ
อ่าอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนเด้อครับเด้อเอออย่าเก็บแข้งเก็บขาครับเก็บบนไหนขอให้เศร้าเด้อครับเด้อนะครับผม
เพิ่นกับแบงข้าวโพดให้กุละอัน
จ้า
กองกุละกอง
ท่านแม่ เอฟ ซี นะครับอ่ามาเยี่ยมนะครับผม
น้องอีหยังก่อน
แม่น้ำเมยนะครับ
เออน้ำเมย แม่น้ำเมย
มี แม่น้ำเมยนะครับมี
แม่น้ำเมย
เอฟ ซี นะครับมาเยี่ยมแม่น้ำเมยนะครับ
มาสองรอบแล้วจ้า
มาสองรอบแล้วนะจ๊ะอืม
รอบแรกได้กล้วยรอบนี้ได้ข้าวโพด
ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับ
เอาทีละอัน อืม
ที่มาเยี่ยมน้ำเมยนะครับมาเป็นกำลังใจให้พ่อควานนะครับผม ดีใจมากๆครับผม ที่แม่ๆมาเยี่ยมนะครับผม
น้ำลายไหล น้ำลายไหล
ถอยถอยถอย ถอยถอยไปครับถอยครับ ถอยครับ ถอยกลับมา ถอยกลับมา
ว่าในขี่เงินสร้างขี่แตกเลย
พูดเลย
โซ่
ชอบกูเรียนชากีแตง
ปึ๊บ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 
มาเร็วเมยมากินเลยกินเลยกินเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลย ปล่อยซะ
มา มามาเอามาโอ้เขียนละ เขียนละเขียนละ เขียด เป็นเขียดเอามาเอาโอ้ เจ้าเขียดเอาเอาเอา เอาเอาเอา หูหูเอาโชว์ให้ไหม
ไม่โทษจัง แม่
แมว
จับเอาเอา
ให้แนวใจของมันวะ
เอาออกไม่เข้าข้าง
มันแตงโมเพิ่นได้กิน
กินเมิดครับผม
โอ้คนนี้อันเสบียงตุนไว้อยู่
เมิดแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เอามาเอามาหาสิบหน่วย
ตาโนดก็มี
เก็บออเดอร์พอ
ใส่อยู่ใส่ล่ะ
นี่เก็บออเดอร์
โอ้เก็บเลยครับผมจะเก็บเองดอกบ่เป็นหยังครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ
เออจ้าขอบคุณจ้า
นะครับผม ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี นะครับอ่าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
สาธุ
อ่าอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนเด้อครับเด้อเอออย่าเก็บแข้งเก็บขานะครับเก็บบนไหนขอให้เศร้าเด้อครับเด้อนะครับผม
มันกับแบงข้าวโพดให้ตุลาอัน
จ้า
กองกุละกอง